ผมไม่ได้เม่นเลยว่ะทุกคนโคตรเซ็งเลย key เราอยู่ที่เม่นด้วยว่ะแล้วเราไม่ได้เม่นมาเล่นว่ะโคตรเซ็งอ่ะโอเคครับเราอยู่กันใน BackpackBattles นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลง rank กันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ Ranger นะครับเป็นกระเป๋ายิวนะครับก็ เป็นอะไรที่ไม่เลวนักครับ อืมเดี๋ยวผมหยิบทุกอย่างเลยนะอย่างละหนึ่ง เราจะเอาไฟไหมครับจริงๆก็น่าเล่นอยู่นะไฟ โอเค เนื่องจากเราอาวุธเยอะครับทุกคนก็ โอ้โหแต่เราไม่ได้อะไรเลย ไฟงั้นเหรออ่ะลองดูแล้วกันครับก็สนุกสนุกนะลองดูไฟก่อนแล้วกัน ว่าจะเจ๋งไหมนะครับ อาวุธเราดีกว่าแต่เขาฮิวดีกว่านะครับแล้วเขาก็จะมีเรื่องการดูดเลือดด้วย เราไม่ค่อยมีฮิวเท่าไหร่แต่เรามีสะท้อนใช่ป่ะ โอ้ไม่ไหวว่ะทุกคนไม่น่าไหวเท่าที่ผมดูทรงนะ เขาฮิวดีกว่าเยอะเลยนะ แถมมีเกาะขึ้นด้วยจากตัว Stone Bash เฮ้ยแต่เราก็ดูดูแบบเฮ้ยเราชนะว่ะ เฮ้ยยังไงวะเนี่ยโอ้โหพลิกไปพลิกมาครับทุกคนสุดท้ายเราก็ชนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรฟลุก <laughs> ก็ฟลุกอยู่นะเอาจริงๆนะ ผมว่าผมเก็บตัว Walrus Tusk มาเพราะว่าเรามี Amulet of Wild ครับ Amulet of Wild เนี่ยจะทำให้ เรามีเรื่องอ่าตัว spike ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันผมยังไม่รู้ว่าผมจะเล่นสายอะไรยังไงนะครับ อันนี้เขาจะอึดนะครับเพราะเขามี Magic of Dummy มันก็จะเพิ่มตัว Max เอ่อ Max เอช พี ได้ตั้งแปดเลยนะครับก็เท่ากับ ฮิว แปดนั่นแหละ ดูดิมันฮิวเยอะนะเท่ากับที่เขาฮิวทีละสิบหกอะครับทุกคนค่ายากชะมัด ดูดิ แต่เราผมว่าชนะได้นะโอเค ถือว่าเป็นสองตาที่เอ้ยงั้นผมเล่นสาย convert ไปเลยนะทุกคนเพราะดูทรงแล้วเรามาทางสายแบบ ทะลวงไส้ครับสายทะลวงไส้ครับ เอาเลยดีกว่าครับทุกคน เราจะเป็นสายสายทะลวงไส้ ก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ ไป ดาวอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวตัว Wooden Bunker จะเราจะไปรวมกับ Walrus Tusk นะครับเดี๋ยวหาให้ได้ก่อนเราจะเล่นเป็นสายแบบว่าสะท้อนนั่นแหละสาย spike ครับแต่ตอนนี้ผมก็เอาตัวรอดไปก่อนเนาะ spike แล้วก็ไปเล่นพวก สวนสัตว์ก็ได้นะหรือจะไม่สวนสัตว์ก็ได้สวนสัตว์มันก็จะได้เรื่องตัวเม่นมาเล่นเนาะ ชนะนิดนึงครับโอ้ แต่ละดอกที่เล่นนี่คือแบบ แอบเหนื่อยใจนิดนึงเหมือนกัน กล้วยดีกว่าผมรู้สึกว่าเราต้องเล่นกล้วยละ ก็ทำลองดูนะครับทำลองทำไฟดู เอออีกอันนึงก็ได้นะทุกคนไอตัวธนูอีกอันนึงอ่ะ มันก็เข้ากับเราอยู่เว้ย ไม่ได้ถือว่าแย่ ไฟใช่ป่ะลองดูไหมล่ะไฟก็ไฟครับเพราะตอนนี้เอามาแล้วคุ้มนะครับตัวตัว ไอตัว Chili Pepper เพราะว่ามันฮิวได้ตั้งห้าเลยนะครับ Empower ลองดูแล้วกัน ไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็เล่นได้หลายสายทักเล่นได้หลายทางโอ้โหเราไปคอนได้ด้วยนะทุกคน ผมจะเล่นอะไรดีวะ ถ้าเกิดเราหยิบธนูเล็กมาแปลว่าเราจะต้องไปสายแบบว่า งั้นผมตัด Empower ออกเราไปสาย Poison Ivy มา Poison Ivy อ่ะเดี๋ยวผมคิดก่อน ไอ้ Yggdrasil ไม่ได้เล่นแน่ เพราะไม่ได้ใช้น้ำครับทุกคน ก็จะมีตัว Big Bow เนี่ยแหละ ที่เรากะเล่นเม่นสายฟ้านะทุกคนเม่นสายฟ้า แล้วก็มีรัดแรดเชฟที่เล่นได้ Yggdrasil ตัดออก แล้วก็ Piercing Arrow ตัดออก Mega Cover ตัดออก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปสายสวนสัตว์แล้วกันทุกคน สวนสัตว์สวนสัตว์ เล่นเม่น เรามีดคงไม่เล่นละ เราเราจะไม่แต่เราจะเก็บตัว Healing Herb ไว้เล่นกับหนูนะครับทุกคน ตามนั้นเลย ส่วนธนูอีกอันนึงเราให้ตัวกระลอกเล่นแล้วกันทุกคน เออ ใช่ เราให้กระลอกเล่น เราอาจจะเอาโชเวลออกนะครับ คงต้องเอาออกแหละ แต่เดี๋ยวผมขอเจอตัวแส้ก่อนเนาะ ผมชนะเลยครับ ก็จริงๆเราก็โหดอยู่นะ เฮ้ย เออ ผมว่าผมลองเล่นเป็น เป็นอะไรแปลกๆใหม่ๆดีกว่าทุกคน นูเนี่ยแปลกใหม่ดีนะ นอนนอนนอนขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะ กูเล่นยังไงวะเนี่ยขออนุญาตนะตอนเนี้ย มีดเหรอ แต่มีดตอนนี้มันก็ไม่ได้ว่าจะเจ๋งอะไรขนาดนั้นปะ มา เอาลองดูก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ตัวตัวธนูกับตัว Healing Herb ต้องเก็บไปแล้วนะครับ เราให้หนูถือตัวหนึ่งเราให้กระรอกถือตัวหนึ่ง แล้วส่วนขวดเหลืองเราก็จะเก็บไว้เล่นกับเม่น มันจะกลายเป็นเม่นสายฟ้าอ่า ประมาณนั้น คราวที่แล้วล่าสุดที่ผมเล่นมันไม่ได้เล่นเม่นสายฟ้าทุกคน เพราะว่ามันขวดเหลืองไม่ออกเนาะ เฮ้ยนี่เราโหดอยู่นะเนี่ย เอาเอากูเบิดไม่เอานะครับ ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ มีดอีกแล้วเหรอเนี่ยเก็บไว้เล่นเม่นสายฟ้า มีดไม่ต้องแล้วครับ แต่ผมจะเล่นตัวมีดแวมไพร์แล้วกันเนาะ โอกาสชนะเราก็ยังมีเยอะอยู่เลยนะครับ ตอนเนี้ย คือของเรามันดีด้วยครับ มีดไฟได้เล่นนะครับ เพราะว่าเรามีไฟเยอะ ตัวไฟเนี่ยนอกจากจะเพิ่มพลังให้มีดก็จะเพิ่มความเร็วให้เราด้วยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack หมายถึงว่า all item เลยนะทุกคน ก็ถือเป็นเรื่องดีเลยแหละ ตาหน้า ตาหน้ามาแล้ว ตาหน้ามาแล้ว เอองั้นยังไงดีวะ นี่ก็ต้องเล่นไปก่อนเนาะ ขวดที่ผมเล่นไว้เล่นกับเม่นนะครับ อ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องเล่นแล้ว ก็ต้องเล่นแล้ว มีดไฟอีกอันหนึ่งก็ต้องเล่นแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บแวมไพร์ไว้ มานาออก สามบาทเองนะ แต่น้ำเราคงไม่ได้เล่นนะผมว่าไม่ต้องเล่นหรอก มานาออกไม่จำเป็นกับเรา เอ แต่ตัวธนูนี่เล่นอะไรก็ได้นะ เออแต่ผมว่าเล่น ถ้าเกิดหาไม่เจอคงเป็น มันแล้วแต่เราเล่นธนูพิษก็ได้หรือเราจะเล่น แต่เล่นธนูพิษไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่ work ครับ ธนูมันไปได้แค่สองอย่างเองใช่ป่ะสามอย่าง อ๋อ ธนูรักผมไม่ได้เล่นด้วยไง โอเคก็ขออนุญาตที่จะเล่นเป็นตัว Beastmaster นะทุกคน เพราะว่าผมว่ามันมันดีอยู่แหละนี่ไงเห็นปะมาถึงผมได้เล่นเลย อ้าวเฮ้ยผมผมไม่ได้เล่นหรอกเวรกรรมผมทำเป็นไฟไปแล้วอะเอ้าลืมไป ช่างมันเถอะ ไอเนี่ยได้เล่นละ อุ้ยได้เล่นหลายอย่างอยู่นะเนี่ยทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบ ถือว่าดีมากอะ ถือว่าดีถือว่าแบบ โคตรแจ่มอะครับ แล้วก็อย่างงี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะเฮ้ยวางไม่ได้เลยเหรอ เอ้ยยังวางไม่ได้ มีดออกมาธนูต้องเล่นแล้วนะครับธนูต้องเล่น เพิ่มไฟนิดนึงเนี่ยเนี่ยผมว่าโอเคนะ combo นี้ก็เป็น combo ที่ดีเลยครับ ก็ได้รวมสองตัวเลยนะครับทั้งเม่นทั้งกระรอกได้เล่นได้รวมหมดเลยอุ้ยเจอ ThornBoom ว่ะ ผมเล่นธนูก็ได้ผมไม่เล่น ThornBoom ก็ได้ไม่จำเป็นสำหรับเรานะครับ แต่ ThornBoom เก่งมากเลยนะอืมผมต้องยอมรับ ThornBoom มันเก่งจัด แต่ไฟเราก็หมดได้จากมีดที่ใช้ไปแต่ไม่เป็นไรเราแทงแรงมากครับ นี่เผลอๆ damage แรงของเรามาจากตัวมีดอันเนี้ย damage เรามาจากมีดเลยนะเนี่ย รู้สึกได้เลยครับ แทงจนไส้ไหลอ่ะ อ่ะ Mountain Dagger แปดสิบแปดกับแปดสิบเจ็ดครับ ก็ต้องคงต้องเปลี่ยนเป็นทรอนแล้วแหละอืม มันเล่นไม่ทันแล้วอ่ะธนูมันไม่ได้เล่นนะครับธนูมันเล่นไม่ได้ไม่ใช่มันเล่นมันคือมันไม่ได้เล่นเลยแหละ ประมาณนี้แหละที่เราจะเล่นนะครับ อ่ะผมก็เล่นเล่นไปขำๆแหละ ที่เหลือเดี๋ยวก็เป็น ThornBoom ไปนะครับทุกคนก็เก่งสุดแล้วแหละ combo เนี้ย ไม่น่าแพ้ใครนะทุกคน เรามี Hyper Hedgehog นะครับก็ทำอะไรได้ครับ Hyper Hedgehog เผื่อคนไม่เคยดูเนาะทุก สามจุดสี่เจ็ด วิ เราจะทำสิบ damage แล้วไปบวก ศูนย์จุดห้า for ตัวที่เรามี spike ขึ้นมา แล้วก็ มันจะบวกหนึ่ง for each ตัว empower ด้วยมันก็จะเล่นกับ ThornBoom ได้ดีมากแล้วก็ ถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะให้ spike สามให้ empower สามเลยนะโคตรเยอะ แล้วก็ให้ตัวโล่อีกสามสิบห้าโคตรขี้โกงอ่ะแล้วก็จะเร็วตาม food กับเพชรด้วย แล้วอย่าลืมว่า Big Bow เราสามารถที่จะ double twice โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ double twice ตัวเพชรได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากนะที่เหลือก็หาสับปะรดมาเล่นแล้วก็ทำเม่นอีกอะไรอย่างเงี้ยทำ ThornBoom ไปแค่นั้นเองคือวิธีเล่นมันไม่ได้ยากนะครับไอ้สายเนี้ย แถมผมว่าเก่งมากด้วยเลย แต่มันก็ต้องภาวนานิดนึงว่าของจะขึ้นไหมอะไรแบบนี้นะ โอ้ไหลไม่เล่นเล่นจริงๆเล่นมอสแตทก็เก่งแล้วครับ เชี่ยมันผมมีแต่กระลงกระลอกมาวะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้กระกากนะครับกระลอกเก่งมากนะทุกคน เฮ้ยขอช่องหน่อยได้ไหมหนูมาแล้วครับหนูมาแล้ว ที่จริงแล้วมีไฟมีไฟก็ดีนะคือแบบ เราก็สามารถกดๆไปได้ ผมว่าเราไม่ต้องการกล้วยว่ะ ฉันไม่ต้องการตัวเธอในตอนนี้ครับ อ่ะอย่างนี้แล้วกันเนาะ เออโอ้ <laughs> กดแล้วแม่งก็เด้งอยู่ตรงนั้นนะ เราโหดอยู่นะทุกคนเราโหดอยู่นะ ที่เหลือจะหาธนูมาให้ตัวกระรอกเพิ่มกระรอกผมจะไม่เล่นแล้วนะครับผมจะเล่นเป็นผมพยายามจะหาตัวเม่นมาเล่นอีก ที่เหลือจะหาเม่นอย่างเดียวเลยหนูก็ เล่นได้อีกตัวหนึ่งเพราะเรามี Healing Herb สองอันเนาะ เนี่ยแป๊บเดียวชนะเลยครับสายนี้มันเก่ง เฮ้ยสิบ win แล้วเหรอสิบ win แบบไร้พ่ายด้วยนะ คือสายนี้แม่งเก่งเล่นง่ายด้วยเว้ย ก็แนะนำเลยนะครับว่าใครแบบ ชอบเล่นสายนี้ก็เล่นได้เลยแม่งเก่งจริงเก่งแบบ เก่งเชี่ย เก่งแบบ ไงก็ได้นะ ยังไงเราก็โหดอยู่แล้วอะ ที่เหลือเดี๋ยวหาตัวธนูมาหาขวดเหลืองมาเล่นตัว ThornBuild นะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเล่นแล้วอะแล้วก็ Leather Boots จริงๆแล้วผมอยากได้เนี่ยผมอยากทำเป็น Stone Shoes ครับ เพราะผมอยากจะได้โล่ด้วยตอนเนี้ย เราไม่มีโล่เลยนะครับทุกคนเราอาศัยแบบแรงแล้วก็สะท้อนอย่างเดียวเลยแต่เราไม่มีโล่อ๋อเรามีโล่จากเม่นนิดหน่อย ซึ่งผมมันไม่ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เชี่ยมันมาบ่อยจังวะ <laughs> ไม่เอา อันนี้อันนี้ถือว่าได้โล่สิบห้านะถือว่าเยอะนะครับ Protective Purse นะ เอ๊ะ เราเล่นอะไรไม่ได้เราก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ มันไม่มีอะไรให้เล่นเลยอะ เฮ้ยเราเล่นอย่างนี้ได้ใช่ปะ อ่ามีวอสทาร์ก่อน ไม่เอา Protective Purse Protective Purse เอาครับ อันนี้บาทเดียวเองนะ เอาแล้วกัน เร่งเร่งความเร็วได้อยู่ ก็ขาดหนูตัวหนึ่งเนาะที่เราจะมาทำงั้นผมเอาตัว พวกพวก food ให้หมดเลยดีกว่าเราจะได้มา combo กับพวกกระล่งกระลอกอะไรอย่างเงี้ยเล่นแล้วมันก็ขี้โกงดีนะทุกคน มันจะทำให้สัตว์เราเร็วขึ้นตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชิ้นนะถ้าเราเจอ food เราจะไม่ทิ้งนะครับเราจะเล่น ทีนี้ถ้าเกิดอยากให้เก่งจริงๆต้องเป็น ThornBloom เท่านั้นเว้ย ThornWhip เล่นไม่ได้ ThornWhip จะไม่เก่งเท่าครับ แต่แค่นี้เราก็โหดแล้วนะ โอเคเราเราอย่าลืมว่าเราขโมย buff เก่งมากเลยนะครับ แล้วเราแพ้เหรอ ไม่ใช่เราแพ้นิดเดียวเอง มันต้องได้ ThornBloom อ่ะ เนี่ยเราได้ละ อย่างน้อยผมก็เล่นตัวรองเท้าได้เว้ย ก็อย่างที่เราคิดเลยนะครับว่าเราจะเล่นตัวนี้ไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆ เมื่อไหร่ผมจะได้เอาสับปะรดจำเป็นครับ เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้วะไอ ของที่เราต้องการอ่ะ ก็คือตัว ขวดเหลือง stamina แอบถ้าเกิดเราเจอโล่ stamina แอบไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ ก็ชนะได้อยู่ใช่ไหม ชนะอยู่เกือบแพ้อยู่นะ โว้มาแล้วครับ อย่างเงี้ยคือเราจะไล่พ่ายเลยเว้ย ผมก็โมไม่งั้นนะอาจจะไม่ไล่พ่ายก็ได้นะ เขาเรียกว่าโมไปก่อนเว้ย ผมจะถอยมาตรงนี้ ไอ้มึงไม่ต้องเลยนะไอ้กล้วยเนี่ยมึงไม่ต้องเลยนะ เฮ้ยอันนี้ได้ใช่ป่ะโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไปอยู่ตรงนี้สวยกว่า นี่ก็อยู่นี้ได้นะ ตรงนั้นผมพยายามจะให้ combo ให้หมดเลยนะทุกคน ผมไม่อยากเสียการ combo ไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แค่นี้ผมว่าเราโหดแล้วนะเอาต้องรอได้ ThornBloom ก่อนแล้วก็มีหนูอีกตัวหนึ่งที่จะมาถือตัว Healing Herb นะครับ เรามีรองเท้าแล้วทุกคน การมีรองเท้า Stone Shoe ก็ดีนะครับแต่ผมอยากได้เม่นอีกว่ะจริงๆแล้ว key ตานี้อยู่ที่เม่นเลยนะแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ ช่างมัน ยังไงเราก็ไม่น่าจะ อ่อนขนาดนั้นอ่ะเฮ้ย ลบ buff เราเหรออ๋อมันขโมย buff ผมไปเฮ้ยมันขโมย empower ผมไปหมดเลยวะคนเนี้ย โอ้ไม่ไหวว่ะเรายังไม่ได้เป็น ThornBloom ไงทุกคนเรายังไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดผมเป็น ThornBloom อะผมอาจจะไม่แพ้นะครับ พอไม่ใช่ ThornBloom เนี่ยจะลำบากดูดิแล้วดูมันดิดูโล่มันดิ ไอ้นี่ก็เวอร์เนาะ โอ้โหทำไมมัน รัวขนาดนั้นนะ เฮ้ยมันก็ไม่น่ารัวขนาดนั้นมันไปเอาโล่มาจากไหนแย่วะเนี่ย ไอ้ flower คู่กับ turtle แล้วก็คู่กับแวมไพร์เหรอโอ้โห ไอตัวเนี้ย flower คู่แวมไพร์แล้วก็ไปคู่เต่า โอ้โหอย่างเยอะ เรียกว่าเยอะจริงเยอะจังอืมเอออยู่ตรงนี้ แล้วตัวนี้ไปอยู่ตรงนี้สวยกว่าวะ เอออย่างนี้สวยกว่าเยอะเลย นะจัฟสวยกว่าเยอะเลยจัฟ ถ้าเกิดจะให้เก่งกว่านี้เราก็ต้องเป็นนกตัวใหญ่แล้วก็ กระรอกถือธนูอีกครับ แค่นี้มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ stamina ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับ แต่ ThornBloom ต้องได้ตีว่ะ แพ้เหรอเนี่ยกูแพ้เหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง แม่งไอ้พวกนี้มันชอบชนะนิดเดียวนะ เล่นเรื่องงุนงิด มันชนะกูนิดเดียวตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยถ้าผมหยิบผมจะไม่มีช่องเล่นอ่ะเฮ้ยธนูอ่ะ ยังเล่นได้อยู่นี่หว่า ยังไม่หยิบอ่ะโอเคอย่างนี้ค่อยน่าหยิบหน่อยจริงๆแล้ว อืมลด stamina งั้นเหรอ มีอะไรที่เราไม่ใช้มา ไม่มี เราอาจจะต้องเพิ่มความเร็วอ่ะใช่มันเพิ่มเลยดีกว่า อย่างนี้ครับ แล้วก็อาจจะตาหน้าอาจจะเป็นถ้าเกิดได้แวมไพร์มาก็ดี แต่เราจะได้กระรอกถือธนูอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าดีมาก ผมไม่ได้เม่นเลยว่ะทุกคนโคตรเซ็งเลย key เราอยู่ที่เม่นด้วยว่ะแล้วเราไม่ได้เม่นมาเล่นว่ะโคตรเซ็งอ่ะ แต่ผมได้ Rat Shape สองตัวแล้ว Rat Shape จะทำให้เราได้ Empower โอ้โหเฮ้ยไม่แต่ละคนมันโหดอย่างงี้วะ ที่เราแพ้ว่ะ ที่โหดศาสตร์ นี่เว้ย ถ้าเกิดเรารอดเราก็ได้เลขตาหนึ่ง ไม่รู้อะลองดูแล้วกัน ผมไม่ได้เม่นเลยว่ะทุกคนโคตรเซ็งเลยว่ะ เสียแมวมากเลยที่ไม่ได้เม่นนะครับเสียแมวเสียม้าเสียหมาเสียทุกอย่าง เจอมังกรว่ะเฮ้ยผมชนะมังกรได้ใช่ป่ะโอเคคนนี้เขายังชั่วหน่อย ชนะได้ไม่ยากเลยครับ ผมตาสุดท้ายนะทุกคนผมจะเล่นตาสุดท้ายละ เอาดีกว่านะผมว่าถึงจะไม่ได้รวมแต่เราได้เรื่องแวมไพร์มา อาจจะช่วยเราได้ครับ คลิกงั้นเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ ระหว่างตรงนี้จะสวยอยู่นะเอาเอาก็ได้วะ เผื่อได้คงได้คีอะไรเขาบ้าง อ่ะได้เล่นได้แค่นี้ครับทุกคนไปลุยกันเลยตาสุดท้ายเล่นโคตรเร็วอะ โอเคเจอโหดอยู่นะเจอโหดอยู่นะเจอโหดอยู่นะ ติดพิษเล่นฟอลคอนเบดครับ แล้วแถมเกาะอย่างหนาเลย เราจะชนะได้ไหมอะเราติดพิษเยอะมากเลย ร้อยหนึ่งแล้วอะไม่ชนะว่ะ เกาะแม่งอย่างหนาต้องตาช้างไม่ไหวว่ะ โอ้โหแต่ละคน โอเคแต่อย่างน้อยก็ ผมเสียดายอย่างหนึ่งที่เราไม่เจอเม่นเลยเว้ยเราเจอเม่นแค่ตัวเดียวอันนี้คือความเสียดายที่แบบ ที่ซวยจริงๆว่ะ ปกติมันน่าจะมีเม่นอีกสักสองตัวปะ ผมเล่นไปแล้วมันไม่เจอเม่นเลยมันแปลกมากเลยไหม โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับ